นายก ហើយអ្នកលើស្មើណាមកគេមកគេមកសួរ គុតលើយន្តមាញ់ គេយន្តមាញ់។
เรียกได้ว่าร้านอาหารไทยค่ะ เอาคืนสาสมเลยนะคะ ดัดนิสัยชาวกัมพูชาสักหน่อยค่ะ สั่งห้ามเข้าถึงกับแบนกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าโอ้โหกลายเป็นเรื่องราวที่เป็นระดับประเทศขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ แล้วดูเหมือนว่าจะไม่จบลงมาง่ายๆด้วยซ้ำ เพราะว่าหลังจากที่มีเหตุประทะกันระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชานะคะ ที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีคือทหารไทยเนี่ยก็มีการไปลาดตระเวนค่ะ ไปพบกับทหารกัมพูชาขุดคูเลตอยู่เพื่อหวังว่าจะสร้างจุดที่ตั้ง แล้วระยะเนี่ยคือโอ้โหเรียกได้ว่าเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเลยเข้ามาไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจกันเลยนะคะ ทหารไทยก็เลยมีการเข้าไปเจรจาขอให้ออกจากพื้นที่หน่อย เหมือนไม่รู้ว่าไปเจรจาท่าไหนนะคะ น่าจะไม่ประสบความสำเร็จกลายเป็นว่ายิงประทะกันเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทางด้านของผู้นำกัมพูชานะคะ ก็มีการออกมากล่าวโจมตีค่ะ โอ้ยเรียกได้ว่าออกแถลงการให้ร้ายประเทศไทยนะคะ บอกว่าไทยเนี่ยไปรุกราน แล้วก็ใส่ร้ายว่าทหารไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนนะ บอกว่ายิงใส่ก่อนนะ แล้วไม่พอค่ะ โกหกว่ากัมพูชาเนี่ยอยู่ตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องศาลโลกเลย จะเอาพื้นที่บางส่วนของไทยนะคะ จะเอาไปเลย รวมไปถึงสามเหลี่ยมมรกตด้วย ก็คือบริเวณที่เกิดการพิพาทกันนะคะ แล้วแน่นอนค่ะว่าทางด้านของกัมพูชาเอง เขาก็มีการสั่งกำลังทหารที่มีอาวุธหนักเนี่ยเข้ามาประชิดชายแดนไทยอีกต่างหาก คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของฝั่งไทยเองเนี่ยโอ้โหมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ทางด้านของกองทัพบกเนี่ยไม่ไว้หน้าเหมือนกันค่ะ ออกมาชี้แจงถึงประเด็นร้อนแรงดังกล่าวกับกรณีที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยแถลงการพาดพิงทหารไทย โดยกองทัพบกค่ะยืนยันนะคะว่าการประทะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเอง หลังจากที่ทหารกัมพูชานั่นแหละมีการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทย แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังเลย ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะคะและของเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะได้มีการออกมาชี้แจงกับกรณีที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขามาอ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มยิงก่อนในการปะทะที่ช่องบกเนี่ยไทยนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ย้ำว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอย่างที่กัมพูชาเขาอ้างอะนะคะ การปะทะดังกล่าวเนี่ยคือทางด้านของทหารไทยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัว เนื่องจากว่ามีทหารกัมพูชาเนี่ยติดอาวุธ แล้วไม่พอรุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ประเทศไทยนะคะ ทีนี้ค่ะฝ่ายไทยเนี่ยก็มีการส่งกำลังเข้าลาดตระเวนนะคะเพื่อพิสูจน์ทราบ ซึ่งกองทัพบกเนี่ยก็พยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยความขัดแย้งผ่านการเจรจาระหว่างหน่วยทหาร แต่กัมพูชาเนี่ยกลับไม่มีท่าทีให้ความร่วมมืออย่างจริงจัง ปัจจุบันค่ะกองทัพบกเนี่ยมีความพร้อมนะคะในการปฏิบัติการทางทหารในระดับสูงเพื่อตอบโต้ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องใช้มาตรการทางทหารในการปกป้องอธิปไตยเนี่ยก็ยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังชายแดนเนี่ยเป็นไปอย่างรอบคอบแล้วตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจสถานการณ์เพื่อป้องกันความสูญเสียพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถเลยถ้าหากว่ามันมีสถานการณ์จำเป็นแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็เป็นการตอบโต้กันระหว่างประเทศทำให้มีหลากหลายกระแสเกิดขึ้นมาแม้กระทั่งข่าวในโลกโซเชียลก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีหลากหลายเหตุการณ์ที่ถูกว่อนเน็ตนะไม่รู้ว่าคลิปอะไรเป็นคลิปอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมคะที่มีการแบบทั้งปลุกปั่นทั้งเป็นเรื่องจริงหรืออะไรแล้วแต่นะคะในโลกออนไลน์ตอนนี้ซึ่งทางฝั่งไทยเองเนี่ยแน่นอนค่ะว่ายอมไม่ได้อยู่แล้วค่ะมีร้านอาหารไทยซึ่งเขาเนี่ยเอาคืนอย่างสาสมอยากจะขอดัดนิสัยชาวกัมพูชาหน่อยด้วยการติดป้ายหน้าร้านชัดๆเลยบอกว่าห้ามไอเขมรหัวจุดๆๆเข้ามาซื้อของในร้านโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนไม่โดนปรับแต่โดน ก็คือโดนเท้านะคะวงเล็บที่นี่ประเทศไทย ทีนี้แหละค่ะซึ่งทางด้านของ โพสต์ดังกล่าวหรือภาพดังกล่าวเนี่ยพอถูกแชร์ออกไปมันก็กลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าทางด้านของเพจ World Forum นะคะข่าวสารต่างประเทศก็มีการออกมาพูดถึงแล้วก็แชร์ภาพดังกล่าวเช่นเดียวกันแล้วเพจนี้ค่ะมีการออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าเพื่อนบ้านที่เอาใจยากเมื่อ สองสาม วันก่อนออกแคมเปญแบนสินค้าไทยหลังจากที่มีร้านค้าไทยแห่งหนึ่งติดป้ายห้ามคนกัมพูชาเข้าจนกลายเป็นกระแสในกัมพูชาออกแคมเปญว่าห้ามเข้าร้านอาหารไทยนะแล้วก็มีภาพพร้อมข้อความอีกค่ะบอกว่าเนี่ยขอเรียกร้องให้พี่น้องชาวเขมรที่ทำงานที่เกาหลีใต้เหมือนเหมือนเขาก็แชร์ไปอ่ะเหมือนชาวกัมพูชาเขาแชร์ไปแล้วพอเรากดแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็มีข้อความจับใจความได้ประมาณว่าเนี่ยเอ่อเรียกร้องขอเรียกร้องให้พี่น้องชาวเขมรที่ทำงานที่เกาหลีใต้เนี่ยงดไปร้านอาหารไทยเพราะว่าหน้าร้านอาหารเนี่ยปิดป้ายไม่ให้เขมรเข้าในฐานะเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งเราต้องปฏิเสธที่จะกินอาหารไทย นี่ก็เป็นการแชร์นะคะหลากหลายข้อความที่ทางด้านของชาวกัมพูชาเขาแชร์ออกไปแล้วพอแปล translate เป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จับใจความได้ประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยต้องเราต้องปฏิเสธที่จะกินอาหารไทยละไม่ได้ละจนภาพดังกล่าวและข้อความดังกล่าวนี่แหละค่ะถูกพูดถึงแล้วก็ถูกแชร์ออกไปจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามนะคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกมันก็คงมีหลากหลายกระแสนะครับคือเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะคือตอนนี้นะคะทางด้านของกองทัพบกเองเนี่ยฝั่งไทยเองก็อยากจะเชิญชวนคนไทยค่ะร่วมส่งกำลังใจให้กับทหารด้วยการติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะเพื่อเป็นพลังใจสำคัญของผู้ที่ปกป้องแผ่นดินนะคะโดยที่ต้องบอกว่าในห้วงเวลานี้ค่ะกำลังใจเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะทหารที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยโอ้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะปกป้องแผ่นดินนะคะแล้วพี่น้องทหารของเราเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยตามแนวชายแดนแล้วก็ตามพื้นที่ห่างไกลทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยนะคะทหารเนี่ยทำงานได้แบบด้วยความลำบากคุณผู้ชมค่ะยิ่งเฉพาะตามชายแดนนี่ยิ่งหนักเลยนะคะหรือแม้แต่ในภารกิจต่างๆที่จะต้องมีการป้องกันภัยพิบัติแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศเขาบอกว่าเสียงจากประชาชนนี่แหละค่ะคือเสียงพลังใจที่สำคัญที่สุดเพื่อเป็นการแสดงถึงพลังน้ำใจจากประชาชนคนไทยทั้งชาติกองทัพบกนี่แหละค่ะก็เลยอยากเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยเหมือนมีการร่วม ติดเป็นแฮชแท็กนะคะง่ายๆเลยคือไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดบนทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook X Instagram TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เราสามารถติดแฮชแท็กได้เพื่ออยากจะให้กำลังใจเล็กๆเนี่ยแหละค่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรกับการติดแฮชแท็กแต่ตรงนี้แหละค่ะมันเป็นกำลังใจสำคัญเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่ที่จะร่วมกันส่งต่อให้กับเหล่าทหารกล้าที่ยังคงยืนหยัดแล้วก็เรียกได้ว่าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญแม้ว่าจะต้องมีการเผชิญกับความยากลำบากทหารทุกนายในแนวหน้านะคะก็แน่นอนค่ะว่ารับรู้ได้แหละค่ะรับรู้ได้ถึงแรงสนับสนุนจากคนไทยผ่านทางข้อความก็ดีภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอก็ดีที่ส่งกำลังใจไปให้นะคะนั่นแหละค่ะสิ่งเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่ที่แสดงออกถึงความห่วงใยแล้วสิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือแรงใจที่มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดเลยนะคะแม้ว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไปช่วยเหลือพื้นที่นะตรงนั้นไม่ได้แต่สิ่งเล็กๆนี่แหละค่ะที่จะทำให้หลายคนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็สามารถสู้ต่อไปได้โดยเฉพาะทหารไทยนะคะก็เลยอยากจะขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบพลังใจให้กับพี่น้องทหารของเราค่ะเพราะว่าแม้ว่าจะอยู่ไกลนะคะแต่หัวใจเนี่ยก็สามารถส่งถึงกันได้ร่วมแสดงพลังน้ำใจวันนี้ค่ะเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทหารไทยเนี่ยก้าวเดินต่อไปนะคะแล้วก็ เดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในความเป็นทหารไทยที่คอยปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ
มาแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาผู้การผมไปประสานนะ
បាទបាទ
มีผู้การกันโลนไปประสานกับแดนชัย เออเวลานี้แหละ
វាថាម៉េច
อ้อยเตาอ้อยโตจีบันเตือนโนระยะเป็นเลย
ช่วยนางอนุขมออาอาอาสมี
នេះខ្ញុំ
เดี๋ยวผมกำลังผมจะไปแล้ว
អានោះ នៅក្រោយ នោះវា វាអោយជូតមកនោះ
គេថាហើយ
អាអានោះអាអាចេះខ្មែរនោះមកអានោះបានអីនិយាយគ្នាចុះចុះមើលបញ្ជាក់វាថាយើងយើងទៅជួបបានមកនេះឥឡូវ
ช่วยต่อเราเราเยอะไง
แน่เออได้ยินไหมแดนชัยเรียกอะเออผู้การให้ให้ไปเดี๋ยวนี้เลย เออบอกแล้วบอกด้วย ถ้าถ้าไปเดี๋ยวนี้แดนชัยไปพาไปประสานให้มันจบกัน
อาสมีก็หมอหมอแต่เองรอยรอยอย่างนี้
វាមកទេ
ពុននោះវាមក ទេ នេះ
អានោះ មកអានោះ បានអីនិយាយជាមួយគ្នាវានោះអានោះ ចេះខ្មែរ តែមាន
เออเจ้าอาจารย์ไม่อามันมีมอไหม
វា មកទេ
ឥឡូវ ឲ្យវាចេញមកនេះមួយមើលហៅមកនេះមួយមកអត់បញ្ហាទេប្រាប់ញ៉ា
ออกออกออกคนคนนึงมานี่ได้ไหม มาคุยกันได้ไหม
តែវាថាមានបញ្ហាអីទេមក យើងជួបគ្នា ចរចាទេ
ไม่ไม่มีปัญหาหรอกออกออกมาคุยคุยได้ไหม
យើងធានាឲ្យអត់មានបាត់ភាពទេអត់អីទេ
เออนี่นายนายนี่นายอยู่นี่แหละ โอ้ไปเจอทีตีนเป็ดเหรอ เออไป
ឡើងណា
เราเนี่ยหนึ่งเดิมเที่ยว
នៅ នៅភៀមកបង
ต่อ
មក
បាទដែរ
นายไม่ต้องไม่ต้องใช้อาวุธนะ
មកមក
โอเคนะ ไม่ต้องไปใช้อาวุธใช้กันนะ โอเครับทราบไหม เออถ้าโอเคได้ใช้ไปแล้วพาผู้การไปแล้วพาผู้การ
เออมันโหด ดูทับหน้าบน
ទូរស័ព្ទដុំ
รอนกลับมารอน
ฮะ
รอนกลับมารอน
អត់ មកបង
อืม
อ่ะ
ดูមួយ
អីគេ
ดูមួយបាទ
เออ
អីគេ
อารมณ์
ទៅទៅទៅចងចាទៅ
មក
ទៅ ចាំ
គាត់ គាត់ឲ្យទៅ ទាំងអស់គ្នា
ចងចា ចាំយកយកយកសទៅក្រោយវិញ
យើង
เออเออ
នោះ
อ่า
เออ
ទៅទៅបងចងចាចាំខ្ញុំយកសពទៅ
อืมจ้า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 
ទៅទៅទៅ
จ้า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 
นายผู้กองว่าไง
เออ เออตัด
អីអានេះ អត់ដឹងអត់ដឹងស្គាល់ខ្លួនឯងស្មាន
อันนั้นละ ចុះមករូវថាអីកាត់បាត់មួយតែមើលរកសិន
เออ ไม่ต้องใช้อาวุธนะ
បាទបាទបាទអឺអឺ
เออ
พี่น้องไอ้น้อง เออพี่น้องไอ้น้องก็
ครับครับเป็นพี่น้องกันไม่ต้องใช้อาวุธนะ
เออเออ
เนี่ยของคงเคลียร์นะ
เออเออพี่น้องไอ้น้อง
ครับผม
เออ
ครับผม ไม่ต้องใช้อาวุธนะ
เออแบบไทย
ครับนี่ผู้กองไปแล้วครับผู้กองผู้กองไปแล้ว
อ่าก็
เอาไปเอาไป พี่น้องกันนะพี่น้องกันนะพี่น้องกันพี่น้องกันโอ้ผู้กอง
รอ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 เลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
มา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 
น้ำไหมลูก
มาเพื่อเอาขอเล็กต้องแน่นอน
นี่ยังเปล่าตัว
มาแล้วนี่มาแล้ว
อ๋อ
บอกน้องด้วยนะไม่ต้องไปใช้นะ
ไม่ใช้อยู่แล้ว
คุยกันคุยกันพี่น้องกันนะ
เดี๋ยวนี้จะจบนะ
ป้า
ป้าป้าป้ามา
ครับสวัสดีครับเอาทีนี้ เดี๋ยวผู้บัญชากำลังมา
นี่นี่นี่
ผู้บัญชากำลังมา
นี่ก็
แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่จีกา พุงโม
มีท่าน
กันกันร้อน
บ้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับกลับค่อยๆก็ได้
ครับ ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปไปใช้นะไม่ต้องไปใช้อีกนะ พี่นะพอพอนะ
พอพอพอ
พอนะ
เราเราพี่น้องกันนะอย่า
พี่น้องก็ถ้าយើងបងប្អូនគ្នាណាកុំកុំបាញ់គ្នាទៀតណា
รอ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 
นาย
เอาคืออย่างนี้นะ ดูหน้าผมนะ ดูหน้าบองนะ
มือมือ
คนไทยกับกัมพูชาเนี่ย เหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกันไหม
ไทยជាមួយកម្ពុជា
พี่น้องกันนะ
พี่น้องพี่น้อง
โอเคเพราะนั้นอย่าใช้อาวุธกันเลย
ไม่ต้องใช้อาวุธ
ឥឡូវសួរសួរថាមកដល់ណាហើយ
นายผู้การผู้การมายังมามา
นี่ผู้การ
โอ้นี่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 มานี่นี่ครับ
พี่น้องไอ้น้อง
ឥឡូវចេះនិយាយគ្នាចេះ
និយាយគ្នា
หยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นๆมีอะไรเราคุยกัน
ចូលទៅបាច់ទៅយើងនៅនឹងតាណា
កាន់កាន់អូ
គ្នាមកគ្នាមកได้ได้យើងនៅមួយកន្លែងយើងហើយ
เนาะ เอาทีนี้ผมผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราก็
ครับครับให้ให้มันจบเลยนะพี่นะให้มันจบ
ทีนี้เราก็
ทำเจ้าตะมก
ថតមួយទៅមួយកាន់ឲ្យ
รูปอันดับอันดับแรกเอาแปลให้ผมหน่อย
ในเฮียนตีมวย
นี่นี่
บอกแปล
ចំហៀនទីមួយ
ลำดับแรกให้เราให้เราหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนไม่มีการปะทะ
លំដាប់ទីមួយគឺឲ្យយើងឈប់បាញ់រយៈពេលនេះតែម្ដង
รอรอรอ
โอเคมันดีดีดีพี่ครับ
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยว ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรา เราถอนกำลังออกก่อน
ថានេះយើងយើងថយកម្លាំងចេញពីនេះសិន
បាទបាទ
អូខេ
ถอยทั้งสองข้าง
ថយថយទាំងសងฝ่ายนะ
ทั้งสองฝ่าย
ครับผมดี
แต่เดี๋ยวผู้บัญชาผมกำลังเดินทางมา
ណែនេះគឺមេបញ្ជាការគិតកំពុងដើរចេញមកបាទកំពុងចេញដំណើរមក
ท่านกำลังเดินทางมาคาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว
អឺជិតនឹងដល់ហើយហើយជិតនឹងដល់ហើយ
เสร็จแล้วก็พอท่านมาก็ ผู้บัญชาก็จะคุยกันอีก
ពេលមេបញ្ជាការលើគិតមកទៀតហើយនឹងនិយាយគ្នាម្ដងទៀត
ទៅទៅ
បាទ
ของของท่านเนี่ย ใครมาคุย
ណែមេបញ្ជាការយើង
เป็นท่าน
ប៉ា
ថយថយ
នេះនេះគាត់
เป็นท่านท่านตะโลนเอง
អឺ แกเป็นคนคุยผู้การนี่เป็นผู้การเป็นคนคุย
อ๋อ
ឥឡូវចេះខ្ញុំសំណូមពរវិញណាទីមួយ
ខ្ញុំអូច្រើន ណាស់មានទាំងប្រហែល លើឆែក នេះ
ឯកភាព ខាង ថៃ ថាកុំ
โอ้
លើខ្ញុំ
ឲ្យមាន
ขอบคุณครับ
មកជួល
បាញ់គ្នា
อืม
មុននឹងយើងដោះស្រាយអីគឺកុំឲ្យមានផ្ទុះអាវុធអីសោះ
ถ้าถ้าเราคุยกันไม่ต้องไปใช้อาวุธนะครับพี่นะ
ទាំងអាណា អស់ប្រហែល នៅ នៅកន្លែងនេះ ចាំតិច
ไม่ต้องไปใช้อาวุธ
ไม่ใช่
អា
ก็ไม่ไม่ใช้แล้ว
ទី ពីរ
อ่า
ครับ
កម្លាំង
ในคำเอ่อ
នៅ កន្លែងណានៅកន្លែងនោះកុំកុំកុំ កុំជួយ
ដកដកទៅកន្លែង វិញ
ដក
เอ่อ
ដក
กำลังก็อยู่ไหนก็อยู่นั่นไป
อืม
นะ
คือใจจริงผมเนี่ย
ครับ
อยากให้ถอนออกเลยทางโน้นก็ถอนทางนี้ก็ถอน
ไหนปลา
ไม่ไม่อยากให้มีกำลังในพื้นที่นี้ผมกลัวมันเกิดอุบัติเหตุเหมือนวันนี้
គាត់ថាចង់អោយយើងចេញពីខាងដែលយើងត្រៀមនេះចេញទៅក្រោយសិនព្រោះមិនគិតមិនចង់ឲ្យមានឧបទ្ទហេតុដែលការកើតឡើងនៅរយៈពេលដែលមិញមិញនឹងទៀតណាបាទ
ខាងខាងថៃនៅកន្លែងណាឲ្យធ្វើទៅកន្លែងនោះវិញ
ทางทางไทยทางไทยขอเสนอว่าอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นไป
ដូចគ្នា
ทางทางนี้
ทางนี้ก็ไปเหมือนกัน
หมายถึงว่าอยู่จุดไหนหมายถึงตรงไหน
ไม่ก็พีพียูเหมือนเดิมตั้งแต่เดิมเดิมมา
ไม่แต่ตอนนี้มันกำลังเรามันใกล้กันผมไม่อยากให้มันอยู่ใกล้กัน
ครับครับពេល នេះគាត់ មិនចង់អោយកម្លាំងដែលថានៅជិតគ្នាចង់អោយវាទៅឆ្ងាយឆ្ងាយគ្នា
อธิบายลองหน่อย
ដូចគ្នាឲ្យខាង ថៃ ក៏ដក
เหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
ថៃ ថៃដក
หมายถึงว่า หมายถึงว่าทางโน้นก็ถอยออก
ครับ
แล้วผมก็ถอยออก
ทางข้างนอกข้างนอกก็ถอย ចេញគាត់ក៏ថយចេញ
បាទ ថយ ថយចេញយើង ទៅថយចេញ
อ่าอ่าพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ไม่อยากให้มีกำลังดีไหม
គូ ជួបគ្នា គេនេះ
คืออย่างนี้ทางนี้มัน
ណែ ភូមិសាស្ត្រនេះក៏ កុំឲ្យមានកម្លាំងនៅតាមនេះ
លោក
เออผมไม่ให้มี
តាមទេ
ทั้งหมดเลยตรงเนี้ยทั้งหมดถึงตรง
ពូ រវល់ ជួបគ្នា ពូជួបគ្នា
ทางทางเราก็
ศาลาน่ะ
នៅកន្លែង ចរចា
จะไม่มีอย่างนี้
ตรง
តិចបាន
ได้ไหม
สามแยกน่ะไม่
មកសិន
เรียนเรียนท่านหน่อยเรียนท่านหน่อยว่า
ไม่ต้องมี
ចាំតិច
ได้ไหม
ណែគាត់សុំស្នើប៉ុណ្ណឹងបានអត់បាទ
อ่า
ខ្ញុំឯកភាពប៉ុន្តែឲ្យខាងថៃថយទៅកន្លែងថៃវិញ
គាត់ថយហើយ
អា
ខខថៃគាត់ថយថយ ด้วยนะ
អា ខាង
อ๋อโอเค
ខាង ថៃក៏
ដូចគ្នា ដូចគ្នា
គាត់
ខាងកម្ពុជាអត់ទៅណាទេថយនៅនៅកន្លែង
ចា
อืม
ដដែល
พื้นที่ตรงนี้ก็ ให้มันกลับมาเหมือนเดิมสมัยที่เราไป
ណែ ភូមិសាស្ត្រដែល កន្លែងនេះចង់ឲ្យវាដូចដើមដូច
อ่า
ដូចដើម វិញដូច
កាលពីមុន
คือตรงนี้ก็ไม่มีกำลังอย่างนั้นได้ไหมบองผมผมว่าถ้ากำลังถอยออกจากห่างกันเยอะๆ
ដើមវិញ អ ឺ
ដើមវិញ
โอกาสที่มันจะลูกน้องเราจะปะทะกันมันจะไม่มี
ថា
ជួបដូចដើមមក ចាំជួប ជួបនៅនោះដូច ដើមជួប ក្នុងមួយទៀត
បើសិនតែ យើងវា មក មក ជិបគ្នាចេះវានឹងមានបញ្ហាដែលថាយល់ច្រឡំគ្នាអាចតែមានការបាញ់បោះ
ត្រូវត្រូវត្រូវ ឲ្យខាងថៃដកថយខាងថៃ
បាទ ថាทางไทยทางผู้การไทยถอน ทางผู้การทางนี้ก็ก็สั่งขา
ยินดียินดีบอกอยากให้เป็นอย่างนั้น
ยินดี เฮ้ย
ขอบขอบคุณล่วงหน้า
ครับ
ขอบคุณล่วงหน้า
เหมือนกัน
แต่ว่าเดี๋ยว
ឥឡូវ កំណត់ម៉ោង
อ่า
ครับ
เดี๋ยวสักพักเนี่ยผู้บัญชาผมท่านรองเสริมท่าน
ដកដែរបាទ
ทานี้ก็ทอน
ท่านกำลังเดินทาง บอกบอกหน่อยเดี๋ยว
บอกบอกบอก
เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวรองเสริมกำลังมา
เดี๋ยวจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่กี่โมง ประมาณ
พี่ติดต่อไม่ได้ตอนนี้ติดต่อท่านไม่ได้มันไม่มีคลื่น
เดี๋ยวให้ผมรอรอตรงนี้ก่อน
รออยู่เราก็รออยู่ด้วยกันนี่แหละ
ก็ก็คุยคุยเอ่ออยู่ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ อยู่ตรงนี้ด้วยกันนี่แหละ
จำติดติดบุญเสริมบุญบำรุง
กำลังมา
กองเมมเจกากองสุรนารีเกิดโม
มอง
นี่ปงตาเตะตรงมันเตือนบานลือเต มันเตือนบานเชือกเกิดนังโมสมทางท้ายก็คุยโนจำเกิดนะทางที่ยืนก็คุยจำเกิดนัง อ๋อจำบุญเสริมบุญบำรุงเกิดโมใหญ่มลองเตะ
อ่า
หน่อยเมมเจการองกองสุรนารี
អាចឲ្យ កម្លាំងខាង នោះដក
រា ច់រាច់ឲ្យកម្លាំងបងប្អូនខាងគាត់ដកពីនេះចេញមក
บาท
ឲ្យដកសិនណា ដក មក
ทางนี้ทอน ทางทางพุ่มก็ให้ทอน
កម្លាំងខាង គាត់ដក
បាទ
ทาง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 นี้ก็ให้ทอนมานี่
នេះ ដកមក
เอาอย่างนี้
ก่อนเลย
រៀងខ្លួន
เราเราขอ
อ่า
เออ
เดินไปดูก่อนได้ไหม
បាទ វាដក នេះ
กว่าจะนายจะมา
แน่เกิดสมตัวมือบานอด
เออ
แดงคนเจ้าเกิด
បានបានគាត់ មើលទៅ
เออให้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 ลูกน้องเจ้า
มาชอบชอบคมแจ้งได้ไหม มาไป
មក
ออกไปทางนี้ได้ไหม
มามาเจ้มามา เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงคือ
មេគាត់
มา
คืออย่างนี้
ឆ្លងទៅ នេះ លើទៀត
เจ้มาเจ้มาเจ้มาเจ้
ตอนรอให้
ទៅ មេទៅ
ទៅ ឃើញមក យើង
ผู้บัญชามาคุยกันปุ๊บแล้วถอนออกพร้อมกันเลยดีไหม
ជួយបង គាត់គាត់
เดี๋ยว
ឃើញមក យើងមិនទេមិន ឲ្យទៅឃើញ មកយើងហើយ
กระทาจำจำออยเมมเจกาไหนเกิดโมสัน
មកឃើញ មកយើង
อ่า
อ๋อนะ
เราก็ถอนออกพร้อม
ឲ្យ ចាំហ្នឹង ទៅឥឡូវ
บุญเสริมบุญบำรุงโมสัน
กันเลย
ទុកនៅនេះបួន បួនសិនទុកនៅនេះបួន បួនមកចា
อืมตรงนี้จะถอยออกไป
ឲ្យ យកកម្លាំងកម្លាំង បួន បួន
ទុកតែបួននាក់នៅនេះទៅបាន ហើយ
ថៃ ថៃបួនកម្ពុជា បួន
ได้ก็เกิดกันนู่นนี่แดลก็ตัวหน้าเต็ม
អង្គុយនៅនេះ
នាង
สี่คน
บุญเสริม
អា ស៊ីខុនស៊ីខុនគេហ្នឹងដកទាំងសងខាង
โมหอย
នាង
ចេញទៅទាំងអស់ដកទាំងសងខាង
ของនាង
ណា
នេះកម្លាំងគាត់នៅនេះនេះតាមនេះ
អញ្ចឹងបានថាឲ្យគេ ដកចេញ យើង ក៏ទៅ ដែរអញ្ចឹង តែហ្នឹង
គាត់ដក ហ្នឹង ចង់និយាយ ចឹងបង បាទ
ผมผม
ហ្នឹង
ผมสั่งแล้วว่า ห้ามมีห้ามมีเสียงปืน
ครับครับ
จากนี้ไปเนี่ยห้ามมีเสียงปืนผมสั่งไปแล้ว
เกิดปรับถากรมเมียน
ទូរត់
กาบตัววุฒิติด
ហ្នឹងហើយវាមកធ្វើវត្តហ្នឹងអង្គុយទៅ
ឥឡូវធ្វើម៉េចខាងថៃឲ្យសម្រួលកម្លាំងថយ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 ចេញពីកន្លែងនោះមកដើម្បីជៀសវាងការផ្ទុះអាវុធបើយើងនៅទល់គ្នានឹងទេនឹងអាចមានបញ្ហានឹងគ្នា
ทางไทยเรา เราทอนกำลังออกก็ทางนี้นะไม่ต้องมา
ឲ្យដកមក ទុក បួន បួន នៅហ្នឹងទៅ
ใกล้ชิดกันนะ
เออนั่นแหละผมอยากให้ถอยออกห่างกัน
អាថយទៅ ខាង
กันใหญ่ให้
แต่ว่าเดี๋ยวรอรอลอง
ពីបួន បួននៅនេះ
รอลองมาก่อนลองบุญเสริมมาก่อน
ก็จำ จำบุญเติมโมสัน
អត់ លឺទៅបង
แป๊บเดียว
អូខេ
แป๊บเดียว
ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วบองใกล้ใกล้ถึงแล้ว
ไหนกระทายชิดมองดาวให้
อืม
ดาวให้บาก็ดอยน้อยจำ
ជូនពរ
ผมมาติดต่อไม่ได้
นี่ไอ้เอาน้อยตัวนา จำ
แต่ไม่ได้คุยจำจำแต่ไม่ได้คุยน้องเนี่ย
อ้าวลองนั่ง ลองนั่งเลย
ขึ้นป่ะนะป๋าป๋า
อ้าวป๋านั่ง
ป๋าไม่ค่อยสบายบัดบัดท่านสุขภาพอดแข็งแรง
มานั่งนี่
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ